สวัสดีครับพี่น้องปองกุ๊กพี่น้องปองไปมื้อนี้มื้อนี้ซ่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลิน คือเก่าเหมือนเดิมครับมาเยี่ยมบ้านนะครับไทยอัปเดต นะครับบ้านให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บ้านเสี่ยอ๊อกนะครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นนะครับ โรงรถนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ด พึ่งแล้ว นะครับ ตะกี้สิมีกระต๊อบอยู่นี่ได้พังออกนะครับพี่น้อง พังออกแล้วก็มาเฮ็ด อู่รถ นะครับ อู่รถนี่เฮ็ดพึ่งเฮ็ดแล้ววังใดนี่แหละนะครับ ต่อเติมออกมานะครับบ้านเสี่ยอ๊อก ตะกี้เป็นขั้วอยู่นี่ก็ม้างออกนะครับพี่น้องเป็นไม้ นะครับก็เลยเฮ็ดต่อ นี่เป็นหลังคาเก่านะครับเป็นหลังคากระต๊อบ นะครับอันนี้เป็นหลังคาใหม่ครับ บ้านเสี่ยอ๊อกนะครับอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ตั้งที่กินมีกระต๊อบอยู่นี่นะครับพี่น้อง ก็เลยได้ม้างกระต๊อบออก เฮ็ดเป็นอู่ จอดรถนะครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม้ก็ยังเหลืออยู่ ว่าสิไม่เฮ็ดกระต๊อบ ว่าสิไม่เฮ็ดกระต๊อบอยู่นี่แหละครับ กระต๊อบ ช่วงไหนบ่มีงานล่ำพุ่นละนะครับ เสี่ยก็อยู่ผู้เดียวนะครับพี่น้อง จะเป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้าน อันนี้เป็นโรงงานน้ำตาลครับโรงงานน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับพี่น้อง หน้าบ้าน นี่ ก็จะเป็นบ้าน นะครับ เสี่ยอ๊อกก็อยู่ผู้เดียวนะครับพ่อแม่ก็ไปเฮ็ดงาน นะครับ ก็สิอยากหกๆแหน่จักหน่อยเด้อนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่กี้มันบ่มี หัวตั้งแต่กี้มันบ่มีนะครับพี่น้อง มันนี้ยามคนบ่อยู่ เป็ดไก่ นะครับเป็ดไก่ขี่ใส่ ก็เลยได้เฮ็ดไว้ ล้อมไว้นะครับมันบ่มีผู้อยู่ เสี่ยอ๊อกก็ไปตะลองตะล่ำ นี่ผมเสี่ยอ๊อกนอนเล่นอยู่เปียนะครับพี่น้องครับ บ้านเสี่ยอ๊อกนะครับพี่น้อง บ่มีคนอยู่ก็เสียโคกๆแหน่จักหน่อยเด้อนะครับพี่น้องครับ นี่ เป็นครัวครับ เป็นครัวนะครับ คือจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เฮ็ดกรงไว้มันบ่มีผู้อยู่นะครับพี่น้องเลยเฮ็ดไว้ ย่านเป็ดไก่ ไม่ฉี่ใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับห้องเสี่ยอ๊อกนอน นี่ เสี่ยอ๊อกก็จะนอนนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ก็ในบ้านนะครับ กระเบียงก็หลายสีในจักหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ คนบ่อยู่ก็สิหกๆแหน่จักหน่อยเด้อนะครับพี่น้องครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น ห้อง อีกห้องหนึ่งนะครับ ล็อกไว้ โอ้มืด เด้อผมเปิดไฟ เปิดไฟแล้วครับพี่น้องนี่จะเป็นห้องหนึ่ง นะครับ นี่เป็นห้องพระ ห้องพระห้องเก็บของนะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ บ้านเสี่ยอ๊อกก็ไม่ได้หลังใหญ่หรอกครับพี่น้อง นะครับหลังน้อยๆอันนี้ก็เป็นห้องหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง นะครับ บ้านเสี่ยอ๊อกก็บ่ได้หลังใหญ่นะครับพี่น้องก็หลัง น้อยๆนะครับ พ่อแม่ก็ไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้องมันบ่มีผู้ใด เบิ่งนะครับ ก็อยาก หกๆแก่จักหน่อยอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ นี่ จักรยาน <laughs> จักรยานคู่ใจเสี่ยอ๊อกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ เปิดบ้านเสี่ยอ๊อกนะครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง รถคู่ใจนะครับ รถคู่ใจ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง อัปเดตบ้านให้เบิ่งนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง บ้านหลังน้อยๆนะครับ บ่ใหญ่บ่หวือหวานะครับพี่น้องครับ ไม่ใหญ่ไม่หวือหวาไม่หรูหรานะครับ ก็พออยู่นะครับ อยู่ผู้เดียวพี่น้อง นี่ ก็อยากฝุ่นแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันทันได้ทำความสะอาดเนาะ ถ้ามาอยู่นะครับ เดี๋ยวมันก็สิสะอาดแหน่อยู่จักหน่อยนะครับ เพราะบ้านบ่มีผู้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อนะครับ ที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ อาจจะมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องครับ